คนไทยได้สร้างวัฒนธรรมอันบ้าคลั่ง และยังได้รับพรจากภูมิทัศน์ทางธรรมชาติอันน่าทึ่ง เป็นประเทศที่หลายคนจากทั่วโลกต่างชื่นชม นั่นคือหนึ่งในความคิดเห็นจากชาวต่างชาติหลังชัยทราเวลเปิดประเด็น ประเทศไทยกำลังเสื่อมเสียชื่อเสียงหรือไม่ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรและชาวต่างชาติท่านอื่นๆจะมีความคิดเห็นอย่างไรต่อประเด็นดังกล่าว
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BangkokTube Akira อีกครั้งนะครับ วันนี้แอดมินก็มีเรื่องราวและความคิดเห็นจากชาวต่างชาติมาฝากกันอีกเช่นเคยนะครับ เนื่องจากณเวลานี้นะครับจำนวนนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวที่ประเทศไทยเนี่ยก็เพิ่มจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ปีที่แล้วปิดที่ สามสิบห้า ล้านคน คาดว่าปีนี้ก็จะแตะ สี่สิบ ล้านคนเทียบเท่ากับช่วงก่อนโควิดนะครับ ก็มีหลายข่าวหลายกรณีนะครับ นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็ เป็นคนดีนะครับ เข้ามาเที่ยวก็น่ารักน่าชื่นชม แต่มีบางส่วนก็ต้องยอมรับว่าเป็นแผนกสร้างปัญหาให้กับประเทศไทยแต่ถือว่าเป็นส่วนน้อยนะครับ คุณชัยจากช่องชัยทราเวลนะครับเขาก็เลยเปิดประเด็นนี้ขึ้นมานะครับบอกว่าประเทศไทยกำลังเสื่อมเสียชื่อเสียงหรือเปล่านะครับ โดยเขาก็ไปที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับก็ตระเวนไปถามสัมภาษณ์นักท่องเที่ยวนะครับ เป็นนักท่องเที่ยวจากอเมริกันสามท่าน แล้วก็อิตาเลียนสองท่านนะครับ ถามว่าประเทศไทยตอนนี้ชื่อเสียงกำลังผ่อนคลายเสื่อมคลายลงหรือเปล่านะครับ นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่นะครับก็ยังให้ความเชื่อมั่นว่าประเทศไทยเนี่ยยังคงจะไปได้ดีในเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับ ชื่อเสียงอาจจะมีเสียบ้างแต่ว่าไม่ได้เยอะนะครับ เมื่อเทียบกับข้อดีที่ก็ต้องน่ามาค้นหานะครับ โดยคุณชัยเองก็ปิดท้ายคลิปเอาไว้นะครับ ว่าเขาก็ไม่เชื่อว่าเหมือนกันนะครับ ว่าประเทศไทยจะเสื่อมเสียชื่อเสียงนะครับ ประเทศไทยยังเป็นประเทศที่แบบว่าออเทนติกเป็นประเทศที่แท้นะครับก็เหมาะแก่การท่องเที่ยวนะครับ แต่ต้องใช้เวลาในการค้นหาทำความรู้จักกับมันสักหน่อยนะครับครับหลังจากคลิปดังกล่าวของคุณชัยถูกเผยแพร่ไปนะครับ ก็มีชาวต่างชาติเข้ามาแสดงความคิดเห็นนะครับ ก่อนจะไปรับฟังความคิดเห็นเพื่อนสามารถสนับสนุนคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ได้โดยเข้าไปช้อปปิ้งที่ Akira Store นะครับจิ้มเข้าไปที่ product อย่างๆจากนั้นจะลิงก์ไปที่ Shopee นะครับเพื่อนๆสามารถช็อปสินค้าที่ใช้ในชีวิตประจำวันได้เลย แต่ถ้าอยากดูแลสุขภาพก็ต้อง Mivolis วิตามินเม็ดฟู่คุณภาพสูงนำเข้าจากเยอรมนีดีต่อสุขภาพ สาม หลอดเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท รับประทานได้ถึง สอง เดือนคุ้มยิ่งกว่าแฟลตปลาทองสำหรับการลงทุนในสุขภาพนะครับ แต่ถ้าไม่สะดวกช้อปปิ้งแค่กดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์หรือ Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินทำคลิปต่อไปและเพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดีๆต่อไปในอนาคตจากช่อง BangkokTube Akira ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ต่างชาติท่านแรกเข้ามาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่าสำหรับคนที่มาเมืองไทยเป็นครั้งแรก มันเทียบไม่ได้กับเมืองไทยเมื่อหลายปีก่อน แต่ถ้าคุณกลับมาเมืองไทยอีกครั้ง ก็จะเห็นได้ว่ามันเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหน ประเทศไทยยังคงมีความสวยงาม และไม่เคยสูญเสียเสน่ห์ของมัน แต่คุณต้องไม่คิดลบเมื่อเปรียบเทียบกับประเทศไทยในอดีต เพราะสิ่งต่างๆสามารถเปลี่ยนแปลงไปได้เสมอ ท่านต่อมาบอกว่าเป็นความคิดเห็นที่ดีจริงๆเกี่ยวกับเชียงใหม่ ฉันไม่คิดว่าประเทศไทยจะสูญเสียชื่อเสียงไป มันยังคงมีบางอย่างสำหรับทุกคน ฉันชอบหัวหินเป็นพิเศษ แต่ฉันก็ชื่นชอบเชียงใหม่มากขึ้น มันเป็นเมืองที่มีมหาวิทยาลัยขนาดใหญ่ มีบรรยากาศที่ดี และมีความหลากหลาย แตกต่างจากหัวหิน ฉันพักที่เชียงใหม่เป็นเวลา สองถึงสาม สัปดาห์ ในเดือนสิงหาคมของทุกปี และได้มีส่วนร่วมกับสโมสรรักบี้ท้องถิ่น Go the Cobras ท่านต่อมานะครับ ฉันชอบกรุงเทพ ฉันเดินทางท่องเที่ยวทั่วเอเชียมาเป็นเวลา หก เดือนแล้ว ปัจจุบันอยู่ในประเทศไทย จากประสบการณ์ส่วนตัวของฉัน การได้สัมผัสประสบการณ์ที่แท้จริง ไม่ได้หมายถึงการทานอาหารที่เป็นพิษ หรือการนอนในสภาพที่ย่ำแย่ หรือการออกไปท่องเที่ยวในชนบท ท่านต่อมาบอกว่า ปีนี้ฉันจะย้ายไปอยู่ที่นั่น มันรู้สึกตื่นเต้นมาก นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันจะได้ย้ายไปอยู่ต่างประเทศ ท่านต่อมาบอกว่า คนไทยได้สร้างวัฒนธรรมอันบ้าคลั่ง และยังได้รับพรจากภูมิทัศน์ทางธรรมชาติอันน่าทึ่ง มันเป็นประเทศที่หลายคนจากทั่วโลกชื่นชอบ นอกจากนี้ยังมีการเติบโตและการพัฒนาอย่างรวดเร็ว พวกเขายังคงเดินหน้าสร้างประสบการณ์อันน่าตื่นตาตื่นใจมากขึ้น เพื่อให้ผู้คนทั่วโลกได้เพลิดเพลิน ฉันไม่คิดว่ามันจะสูญเสียชื่อเสียงของมันไป ในทางกลับกันกลับจะยิ่งได้รับความนิยมมากขึ้น ท่านต่อมาบอกว่า ฉันเคยไปกรุงเทพประมาณห้าครั้ง ฉันชอบบรรยากาศเมืองใหญ่ และเคยไปเชียงใหม่ สองสาม ครั้ง ถือว่าเป็นเมืองเล็กๆที่น่ารัก เดินทางจากสนามบินได้สะดวก และฉันชอบเดินป่าขึ้นเขา เชียงรายเป็นเมืองที่ดีที่สุด เงียบสงบ สะอาด และเหมาะสำหรับเดินเล่น แต่ฉันค้นพบว่าดานังก็มีสีสันเหมือนคนไทย ชาวเวียดนามที่นั่นก็เป็นมิตรไม่แพ้กัน ดังนั้นฉันจึงไปเที่ยวที่นั่นบ่อยครั้งขึ้น ฉันชอบโซลด้วยเช่นกัน ฉันคิดว่ามันสวยงามมากกว่ากรุงเทพ และเป็นสวรรค์ของนักเดินเล่นนะครับ โอเค สำหรับการเดินเล่นที่โซลก็อาจจะดีกว่าจริงนะครับ เรื่องฟุตบาทอะไรอย่างนี้นะครับ น่าจะเดินสะดวกกว่า แล้วก็อากาศ อากาศเย็นนะครับ เหมาะแก่การเดินนะครับ ท่านต่อมานะครับ ฉันกำลังจะบินออกจากแอตแลนตาจอร์เจีย เพื่อไปยังกรุงเทพในวันพฤหัสนี้ ฉันไม่ชอบการนั่งเครื่องบิน แต่ตื่นเต้นกับจุดหมายปลายทาง และแทบจะรอไม่ไหวแล้ว ท่านต่อมาบอกว่า ด้วยความเคารพ ฉันไม่เห็นด้วยอย่างยิ่ง ประเทศไทยกำลังจะกลายเป็นตะวันตกมากเกินไป การท่องเที่ยวที่นั่นหนาแน่นและได้เปลี่ยนแปลงเอกลักษณ์ของสิ่งที่ประเทศไทยเป็นตัวแทนในฐานะวัฒนธรรมและความน่าดึงดูดใจ ท่านต่อมาบอกว่า ฉันจะเดินทางไปป่าตองภายในสองสัปดาห์และแทบจะรอไม่ไหว ท่านต่อมาก็เข้ามาตั้งคำถามว่ามีชาวอเมริกันจำนวนมากในวิดีโอนี้เชียงใหม่เป็นสถานที่ยอดนิยมในหมู่ชาวอเมริกันใช่หรือไม่ ท่านต่อมาบอกว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่เล็กกว่าเมื่อเทียบกับเกาะในอินโดนีเซียทุกอย่างมีราคาสูงขึ้น เวียดนามมีราคาถูกกว่า มาเลเซียมีโครงสร้างพื้นฐานที่จัดการอย่างดีในขณะที่อินโดนีเซียในฐานะยักษ์หลับกำลังพัฒนาสถานที่ล้ำค่าใหม่ๆมากขึ้นดังนั้นในอีกสิบหรือยี่สิบปีข้างหน้าไทยอาจจะสูญเสียตำแหน่งประเทศที่ใหญ่เป็นอันดับสองในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ท่านต่อมาเข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าประเทศไทยไม่ใช่ดินแดนแห่งรอยยิ้มแบบเมื่อก่อนอีกต่อไปยกเว้นแต่คุณจะเดินทางออกจากนอกแหล่งท่องเที่ยวท่านต่อมาบอกว่าประเทศไทยยังเป็นสถานที่ที่น่าทึ่งฉันเคยไปภูเก็ตสองครั้ง กรุงเทพเชียงใหม่และเชียงรายทั้งหมดในปีที่แล้วมันเป็นประเทศที่น่าตื่นตาตื่นใจอาหารอร่อยและผู้คนก็น่ารักที่สุดเท่าที่เคยเจอ ท่านต่อมาบอกว่าผู้คนราคาและสถานที่ท่องเที่ยวประเทศไทยเป็นสถานที่ที่ยอดเยี่ยมแต่ในระยะยาวประเทศไทยจะสูญเสียความรุ่งโรจน์ไปเนื่องจากระบบภาษีระบบราชการมลพิษทางอากาศทั้งหมดนี้แย่ลงเรื่อยๆต่อมาท่านสุดท้ายบอกว่าประเทศไทยเป็นประเทศอันดับหนึ่งของฉันเสมอฉันจะกลับไปที่นั่นอีกครั้งในเดือนหน้าคราวนี้จะเข้าพักที่หัวหิน ต่อมาเป็นความคิดเห็นสุดท้ายนะครับท่านนี้บอกว่าชื่อเสียงประเภทไหนอย่างไรก็ตามผมเชื่อว่าชื่อเสียงของประเทศไทยกำลังดีขึ้นเรื่อยๆกระแสทีเว็บในตอนนี้เป็นสิ่งหนึ่งและในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าประเทศไทยจะได้รับความนิยมมากขึ้นผมเห็นนักท่องเที่ยวมากมายในวิดีโอของคุณฮ่าฮ่าฮ่า
ครับและนั่นก็เป็นเรื่องราวและความคิดเห็นจากชาวต่างชาติต่อกรณีที่ว่าประเทศไทยกำลังเสื่อมเสียชื่อเสียงหรือเปล่านะครับเพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นว่าอย่างไรอย่าลืมเปิดคอมเมนต์ใต้คลิปแลกเปลี่ยนพูดคุยสนทนาในเชิงสร้างสรรค์กันได้นะครับและถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์ที่แอดมินนำมาเสนอในวันนี้อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์หรือ Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินทำคลิปต่อไปและเพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดีๆต่อไปในอนาคตจากช่อง BangkokTube Akira นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมรับฟังสวัสดีครับ เอาละครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังอยู่ต่อขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Akira Store ครับ วันนี้เราจะมาแนะนำวิตามินคุณภาพดีจากเยอรมัน วิตามินเม็ดฟู Mivolis นะครับ
วันนี้แอดมินจะต้องเติม บี สิบสอง นะครับ เพราะว่า บี สิบสอง เนี่ย
มีส่วนสำคัญในการส่งเสริมการทำงานของระบบประสาทและสมองโดยตรงนะครับ และสมองของแอดมินวันนี้ก็คือใช้งานหนักมากแต่ เก้าโมงถึง หกโมงเย็นทำงานประจำด้านการท่องเที่ยวครับ ต้องจำข้อมูลแต่ละประเทศรวมถึงข้อมูลของลูกค้าและซัพพลายเออร์ต่างๆ ตกเย็นมา หกโมงเย็นถึง สามทุ่ม สี่ทุ่มก็ต้องมานั่งทำคอนเทนต์หาคอนเทนต์ใจฟูมาฝากทุกคนกันครับ ก็เลยต้องเอ่อส่งเสริมสมองและประสาทนะครับ จะได้ มีสมองที่ดีในการทำงานต่อไปนะครับ วิตามินเม็ดฟูอันนี้แอดมินรู้จักครั้งแรกตอนไปเที่ยวเยอรมันเมื่อปี สองพันสิบเก้า นะครับ ซึ่งไกด์เขาก็แนะนำว่าที่เยอรมันขายเนี่ยหนึ่งยูโรแต่ประเทศไทยสมัยนั้นขาย หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ สมัยนั้นยังไม่เป็นที่นิยม หลังจากนั้นวิตามินเม็ดฟูนี้ก็เริ่มเป็นที่นิยมเรื่อยๆนะครับ จนมีการนำเข้ามามากขึ้น เกิดการแข่งขันด้านราคา ตอนนี้ราคาอยู่ที่หลอดละ ห้าสิบ บาทได้ ยี่สิบ แท็บเล็ตนะครับ เพื่อนๆสั่ง สาม หลอด หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท สามารถทานได้ สอง เดือนถือว่าคุ้มต่อการลงทุนในสุขภาพของเรานะครับ เพราะว่าร่างกายของเรายังต้องการวิตามินทุกวันนะครับ ถ้าเพื่อนๆทานผักผลไม้หรือว่าอาหารที่มีวิตามินครบถ้วนมั่นใจก็ไม่จำเป็นต้องเติมต้องเสริม แต่ถ้าไม่ถึงเนี่ยมันต้องจำเป็นนะครับ เพราะว่าร่างกายของเราไม่สามารถขาดวิตามินได้ ขาดวิตามินแล้วร่างกายของเราก็จะไม่แข็งแรงนะครับ แต่ในทางกลับกันถ้าวิตามินเราครบร่างกายของเราก็จะแข็งแรงทำงานให้กับเราได้ไปจนชั่วชีวิตเลยนะครับ นอกจากเติมวิตามินคุณภาพสูงนะครับ แอดมินก็วัยนี้ริ้วรอยเริ่มมานะครับ ก็ไม่ได้เด็กแล้วนะครับ ก็เลยจะมีสกินแคร์มาแนะนำมันก็คือ L'Oreal Paris Revital Lift ซึ่งมีส่วนผสมของ Pro Retinol ครับ ขณะนี้เป็นเวลากลางคืนนะครับ ก็ต้องใช้เป็น night cream นะครับ มันก็จะมี day cream ด้วย ตอนนี้มีจัดโปรอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบสี่ บาทนะครับ ก็สามารถสั่งได้นะครับ เราก็จะมาทากันให้ดูสดๆเลยครับ แอดมินก็จะ มั่นใจ รีวิวหรือว่านำมาจำหน่ายแค่ สินค้าที่ใช้เองจริงๆเท่านั้นนะครับ ระหว่างรอเม็ดวิตามินกำลังละลายนะครับ ก็เติมสมองแล้วก็ต้องเติมผิวด้วยนะครับ ต้องออกกล้องบ่อยนะครับ ซึมซับเร็วใช้ดีไม่เหนียวเหนอะหนะ ที่สำคัญ เป็น สกินแคร์ต่อต้านริ้วรอยที่ราคาเข้าถึงได้กระปุกละสามร้อยกว่าบาทแล้วแต่ช่วงโปรโมชั่นนะครับ นี่แหละครับ ทาเป็นประจำแอดมินก็ใช้มาหลายปีแล้วครับ ทาแล้วก็เห็นผลแบบแอดมินแล้วเพื่อนๆก็ตัดสินเอาแล้วกันนะครับ ว่าจะใช้ต่อหรือไม่ใช้ต่อ นี่ก็ไม่บังคับ แต่ว่าอยากรีวิวนะครับ อ่า แล้วก็ต้องเติมอาหารสมองนะครับ โอ้ลืมอย่างหนึ่ง วิตามินเม็ดฟู่นี่เขาระบุเป็นแบบว่าเฉพาะ หลอดหนึ่งเป็น บี สิบสอง หลอดหนึ่งเป็นธาตุเหล็ก หลอดหนึ่งเป็นวิตามินซีนะครับ เป็นตัวเน้น เราต้องเติมตัวรวมด้วยก็คือเซนเซนทรัม เอ ทู ซิง นะครับ เพราะว่าแต่ละวันนี้ร่างกายของเราต้องการหลายวิตามินนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้อง เราต้องมีตัวเบส หรือว่าตัว ตัวรวม แต่ถ้าวันไหนเหน็ดเหนื่อยส่วนไหนของร่างกาย เหน็ดเหนื่อยสมองอย่างนี้เหน็ดเหนื่อยสมองก็ต้องเติม บี สิบสอง เข้าไป แต่ถ้าวันไหนหน้าแบบโทรมหน้า หน้าเริ่มแบบไม่เปล่งปลั่งก็ต้องเติมตัววิตามินซีหรือไม่ก็ธาตุเหล็กนะครับ จะได้ต่อต้านอนุมูลอิสระ โอ้สมองไหลลื่นขึ้นมาทันทีเลยครับ นะครับ สุดท้ายก็อยากจะฝากบอกว่าสุขภาพเป็นสิ่งสำคัญนะครับ ยิ่งถ้าเราอายุเริ่มเยอะแล้วเซลล์ต่างๆของร่างกายเนี่ย เริ่มทำงานไม่ได้เหมือนสมัยเป็นหนุ่มสาวนะครับ การตัวช่วยเสริมให้เซลล์ของเราทำงานได้ปกติจึงสำคัญ เพื่อให้เรามีร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์นะครับ แต่อย่าลืมว่าต้องรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่และออกกำลังกายเป็นประจำนะครับ ร่างกายทำงานให้เราตลอดชีวิต เราก็ต้องตอบแทนร่างกายของเราด้วยครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ ที่ติดตามรับชมรับฟัง สวัสดีครับ